โอ้มาพร้อมกับโทษทีนะไม่ได้บอกนะผมพอดีไม่ไม่ค่อยรู้จักอย่างนี้นะ
ได้อย่างไรครับ
ครับผมในส่วนนี้นะครับกิจกรรมซึ่งองค์กรภาคประชา
ประธานองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดนราธิวาสและในฐานะรองประธานองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดชายแดนใต้
หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านสสอามีน ผู้แทน
อ่ะนะครับก็ถือว่า ส่งสัญญาณเรียบร้อยไปก็ให้เฉพาะ ระดับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ เราจะเป็นประธานมอบซองนะครับก็เรียนเชิญนะครับหัวหน้าส่วนนะครับราชการที่มาอยู่บริเวณนะครับจะ และชาวบ้านนะครับลงแขกดำนาด้วยการเทน้ำหมัก อี เอ็ม นะครับโยน อี เอ็ม
ไปไกลๆเลยนะครับรัศมีของการดำนาวันนี้สิบไร่ นี่เห็นพี่น้องนะครับ อ่าแม่พร้อมเลยครับจัดเลย พร้อมยังครับพร้อมยัง แม่ผมเงียบเลย
ท่านผู้ว่าหมดไปแล้วสิบมัดด้วยกันนะครับ
เราว่าเราอย่า
หมดแล้วสิบมัดนะครับ
ครับ
อ่า
ทุก
อ่าบางทีปฏิบัติปฏิบัติอยู่ สมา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 ada ni.
จังหวัดนราธิวาสของเรา มีฝนตกลงมาก็เป็นระยะเวลาต่อเนื่องกันอยู่วันสองวันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็อยากจะเตือนไปยังพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะอยู่ที่ลุ่มต่ำและก็ที่บริเวณท้ายน้ำเนี่ยให้ตระเตรียมในเรื่องของยกของขึ้นสู่ที่สูง ซึ่งจังหวัดก็ได้มีการแจ้งเตือนเป็นระยะระยะ ซึ่งล่าสุดเราก็โฟกัสไปในแต่ละพื้นที่แล้ว ไม่ว่าพื้นที่อำเภอเมืองหรือพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำฝนตกหนักตอนนี้เนี่ยครับ ส่วนตอนนี้ที่เราเบาใจได้อยู่นิดนึงก็ตรงที่ว่าบริเวณต้นน้ำปริมาณน้ำฝนที่ได้ติดตามและควบคุมชลประทานเนี่ยยังเป็นปริมาณที่เราต้องเรียกว่าสามารถควบคุมได้ และในขณะนี้เองเนี่ยทางกรมชลประทาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดทุกภาคส่วนระดมกันไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำถ้าเราไปดูในเส้นสายลำน้ำตอนนี้จะเห็นว่าในแต่ละช่วงจะมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อพร่องน้ำไว้นะครับรองรับปริมาณน้ำฝนที่จะเติมเข้ามาในพื้นที่ เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยยืนยันว่าความพร้อมของจังหวัดนราธิวาสก็ได้มีการเปิดศูนย์บริการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับโดยเฉพาะอุทกภัยไปแล้ว แล้วก็เน้นย้ำให้ทุกอำเภอได้เปิด แล้วก็มีการจัดสรรพกำลังในการตระเตรียมทั้งเครื่องไม้เครื่องมือ และก็บุคลากรในการที่จะลงไปดูแลให้ความช่วยเหลือประชาชน ซึ่งพี่น้องประชาชนท่านรับฟังอยู่ในขณะนี้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ท่าน หรือกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ใกล้ๆท่านเนี่ยเป็นที่พึ่งท่านลำดับแรกนะครับ เพราะฉะนั้น ประกาศต่างๆเหล่านี้เราจะไปถึงอำเภอถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะฉะนั้นถ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ไปแจ้งกับท่านเนี่ย ก็ขอให้ท่านได้เชื่อถือเชื่อฟังข้อมูลของทางราชการ และหากท่านมีคนป่วยคนเจ็บ ติดเตียงอยู่ที่บ้าน ก็ต้องให้ข้อมูลนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้จังหวัดเองก็ได้กำชับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นำบุคคลเหล่านี้อพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยเป็นลำดับแรก เพราะฉะนั้นถ้าท่านให้ความร่วมมือในส่วนนี้การดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องของอุทกภัยในปีนี้ผมมั่นใจว่าเราจะผ่านพ้นไปด้วยกันครับ มีข่าวที่ที่ดีพอสมควรตรงที่ว่าเรามีการทำพนังกั้นน้ำไปเสร็จไปแล้วส่วนใหญ่เหลือฟันหลออยู่ช่วง สั้นๆเท่านั้น แต่ในช่วงสั้นนั้นเนี่ยตอนนี้ได้มีการเตรียมในเรื่องของบิ๊กแบ็กกระสอบทรายเพื่อจะไป ปิดกั้นแนว และในส่วนของตรงโค้งตรงบริเวณที่เป็นชุมชนมูโนะเนี่ยก็จะมีการในอนาคตเนี่ยจะเสริม ความสูงขึ้นไปอีกห้าสิบเซนแต่ณขณะนี้เนี่ยเราได้มีการไปเรียงกระสอบทราย เป็นบิ๊กแจ็คนะครับอยู่ด้านบนไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมได้ไปตรวจเยี่ยมเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานี่เองนะครับเพราะนั้นก็ยืนยันได้ว่าบริเวณนั้นเนี่ยตอนนี้ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งเยอะ มั่นใจว่าอุทกภัยครั้งนี้ก็น่าจะผ่านพ้นได้ด้วยดี และอีกส่วนหนึ่งก็เราใช้ประสบการณ์จากคราวที่แล้วที่มีการทำลักษณะของฟลัดเวย์เปิดทางน้ำให้น้ำผ่านไป เพื่อพร่องน้ำไม่ให้น้ำมามาในทางเดียวเพราะฉะนั้นก็คิดว่าในปีนี้จะใช้ประสบการณ์ตรงนั้นแก้ไขปัญหา คิดว่าในส่วนของปูโละก็คงจะไม่เกิด ผลกระทบที่สร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนแต่อย่างไรก็ตามครับอย่าได้ประมาทยังไงก็เฝ้าติดตามสิ่งที่ทางราชการได้เตือนไปเราก็จะสามารถที่จะช่วยเหลือกันได้ทันท่วงทีครับ